ได้แสนนี่คนเบิ่ง โอ้คือเบิ่งหลายแท้ คลิปยาวบ่คือเบิ่งน้อย
นึกว่าดาราเกาหลี แน่ แน่เป็นยังไงครับ
เนื้อหามันมีอย่างเลย
บ่มีอย่างเลย เนื้อหานี่เขาล้นอย่างเดียว
เออ โอ้ไปใส่ละ
ฮะ
โอ้
สบายดี
โอ้โอ้ไปกับแฟน
ไปแล้ว
ไปแล้วเอามาโชว์อยู่เกิดผู้ใดนี่อันสีชมพูนี่
บอก เออ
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 เอาก็เกิดพี่น้องอีหนูข้างในเห็นดิ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
คุณไปฮับมา
ให้ขนาด
ฮับมาเที่ยว แล้วเขานั่งรถมาดิ
นั่งรถมาแล้วก็ไปครับ
ไปฮับ พาไปเที่ยว เที่ยวใส่ มะม่วง
บ่
ถังราคา
ก็ประมาณนั้นน่ะก็เลาะไปสาย
อ๋อเราไปเรื่อยๆเส้นบึงกาฬ
เลาะเลาะไปก็แวะก็น่าจะเป็น คำชะโนด
อุ้ย
หม้องคนพลุกพล่านหลาย
อืม
บ่มีหยังเขาคือว่าคนหลายแท้ซะ
ธรรมดาอยู่แล้ว คนหลายอยู่แล้ว
มันก็คนก็ทุกมื้อทุกมื้ออยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตำนานผีจ้างหนังเนาะ
อืม
อันนี้เป็นอันนี้ เป็นตำนาน นี่ล่ะ เป็นตำนานติดประเด็น มันก็เป็นทำนองนั่นแหละ <laughs> แม่นบ่ซะ มันก็เลยกูจะจั่งใดน้อจึงมา
นี่ก็ ผู้ชาย สองสี่หกแปดเก้า
เอาดาเอาดาราเกาหลีลงก่อน เอาดาราเกาหลีก็ ขอซะ จักหกสิบเจ็ดสิบบ่ได้
ไปลงตัวดำเลยเสียเสียเครดิตจุด ไปลง
เสียเสียก็ซะข้อยก็เฮ็ดไป
สี่นาทีครึ่งแล้วลงแล้วคือ
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี
ได้
ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย
อ่า
ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นา ขึ้นหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์ฟังมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อนสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
โทรศัพท์ใหม่มาสิห้างแตกได้ห้างเลย มาเขียนจั่งใดสูไปแล้ว แฮ่งโหลแฮ่งโหลแฮ่งบ่ได้เรื่องอีกโอ้ทรมานขนาด พยายามทนเอาฮอดเดือนหน้าพอได้เงิน สามสี่ปีรถบ่ได้ขี่จะแม่นบ่คักแท้ บ่มีเงินเก็บมีแต่เงินใช้เนาะ มันก็ธรรมดา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
วันนี้ใครมาไหว้
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดังนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลาน